สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องนี่ล่ะค่ะ ไปเบิ่งไอ้หมองที่เฮาใส่ไว้เนาะค่ะ ไปยามปลานำกันค่ะสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนี่ยค่ะบรรยากาศน้ำสวยเฮานี่แหละเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องแต่ว่าพุ่นล่ะต้องเอาเรือออกไปพุ่นทางไปค่ะ ไกลๆพุ่นค่ะเพราะเฮาไปใส่ในบุงเนาะค่ะเฮาบ่ได้ใส่ต่อฟังสวย ไปพี่น้องไปนำกันค่ะ เออ <laughs> ให้ฉันลงก่อนหวะ ตกเรือซะเนาะเดี๋ยวลงเรือกันเด้อค่ะ ไปพี่น้อง เพิ่นยามมองพุ่นนะค่ะโอ้ยสอนป่าเพิ่นได้กระดอนี่มื้อนี้นะ มองเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าเพิ่นใส่2เซนครึ่งเนาะค่ะคัน2เซนครึ่งมันก็ปวดบ่ไหวพุ่นล่ะพี่น้องปลาขาวหมุนค่ะตอนซ้อน พุ่นค่ะเพิ่นก็ปวดไปนำ ปวดไปนำเพิ่น โอ้เพิ่นใส่ พุ่นหมานบ่จ้า <laughs> 2เซนบ่จ้า ไปพี่น้อง อันนี้มองไง มองใหญ่ ปีนี้
มาตาครับ
ไปค่ะเฮาคุณค่ะเพิ่นใส่มองหลายหลายโอ้มีคนมาใส่น้ำเฮาพร้อมเพิ่นมาใส่หรือเพิ่นมาหยามเถอะ บ่ เฮามายามของเฮาเข้าไปวะเธอ นึกว่าสิยามมาแตะพุ่น เพิ่นละพากันตาอันนี้หยังก็ ใส่หมองละอันขี้เหลือยามเอาค่ะ มิดในหูดำนี่ล่ะใส่หมองสูตรเดี๋ยวผู้นี้ ลงยางเอาตลอดเลย เราอยากเล่นน้ำนะค่ะหนาวๆนะ ติดบ่เถอะ ยกให้เบิ่งเนี่ย โอ้ติดอยู่เถอะนะ2เซนนี่มันติดดีอยู่แล้วล่ะเนาะ เบิ่งดูพี่น้องเด็ตัวแรกแหกมันค่ะนี่2เซนนี่ต้องดูปลดกับปลาขับของเด้อค่ะ ลองดูพี่น้อง <laughs> ปลาค่ะอันนี้2เซนครึ่งก็จะมีปลาขับของปลากระเดิดไปเฮ็ดปลาแห้งพี่น้อง เป็นไดเถอะ โอ้มันตีมองแบบมือปลาโอ้ปลาตัวน่ะปลาอยู่ในอุ้ม เดี๋ยวเธอยกให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยอันนี้มัน2เซนเด้อค่ะมันก็จะได้เป็นพวกปลากระเดิดปลาขาวน้อยปลาขับของค่ะ ปลาเขาค่ะเริ่มต้น <laughs> ปล่อยปลาพร้อมปะเธอ
ครับของ
ปลาขับของค่ะ เหลืออีกยาวอยู่ค่ะข้างในมันเป็นตอนใหญ่เนาะ อันนี้มันเป็น2เซนก็เลยถือแต่ปลาพวกนี้ ผู้เพิ่นรู้จักแองเนาะเลยแต่ปลาขาวหมุนงามงาม ปลาสูตรตัวเนี่ยเธอ เอา ปลาสูตรกำลังงามตัวเนี่ย สวยดี
เขาแล้วบ่
เข้าแล้ว สอง เธอเด้เธอ ปลาขาวงามอยู่ค่ะเนี่ยอยากได้นี่เนี่ยปลาขาวนางไทย ปลาขาวอีไทยเนาะค่ะ
เดี๋ยว
พี่น้อง
เดี๋ยวก็ติดเนาะ
เดี๋ยวก็ติด เด้งามนี่เนี่ย ดูเธอยกให้พี่น้องเนี่ย เด้ค่ะ <laughs> ปลาขาวมันก็ปลดง่ายกว่าปลาอื่นๆอยู่ ปลดซอยเราอีกกันเด้อค่ะ ปลาอันนี้ได้หลายแล้วตัวเนี่ยเธอ เดี๋ยวพี่น้อง ฮะ เด้ ปลางามอีกแล้วพี่น้อง สวย บรรยากาศพุ่นนะพี่น้องคนก็ใส่หมองเนาะ หลายหลาย งามแต่เนี่ย ปลาขาวค่ะปลาขาวนี่เฮ็ดปลาแดดเดียวเสพเด้อพี่น้องปลาขาวปลาซอยพวกนี้ค่ะ เห็นปะงามดิ เพิ่นสิบ่ตัดมองมาบ่เพิ่นคือสิเห็นอยู่ติเนาะ
เห็นเนาะ ในตอนใหม่ที่เฮา
ติดอีปู ติดอีปูพี่น้อง ติดแล้วค่ะจะเสริมยกเห็นอยู่เหมือนกัน
ติดแล้ว
นี่ พูดอะ ปลาขาวค่ะ นั่นยกโซพี่น้องเนี่ยเธอ เดี๋ยวค่ะ บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพุ่นน่ะพี่น้องมึงดูค่ะ
ครับใส่หมอง
เพิ่นก็ไล่มองเพิ่นใส่มองป่าไงเพิ่นเก่าเหลือตีเลยเด้พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่แล่นรอบเนี่ยเพิ่นวางดักมองไว้ละมองเพิ่นวางอ้อมไว้หนองเพิ่นต้นเนี่ยเธอ โอ้ตอนยักษ์เนาะ มองไงค่ะ มองเลิกเดี๋ยวจะเสริมจะมาใส่จากมืออยู่ไปวางป้อมคือเพิ่นนี่ก่อนเนี่ยค่ะ ปลายังเธอ ปลากระเดิดใหญ่ค่ะปลากระเดิดพันขาว พันนี่มันโอเคอยู่มันง่ายดีแล้วมันก็งามเวลาเอาไปเฮ็ดเด็ดเดี๋ยวมันคือเนื้อปลาสลิดเลยนะคะมันสิแซ่บ ผู้เพิ่นนั่นเพิ่นมาใส่ตลอดเพิ่นก็รู้ว่าบุ้งป่าอยู่ไสเนาะเธอเนาะ
แม่น มาหาก็มาแสลก
อ๋อแตมาเทื่อแรก เธอคีบตรงท้องหั่นน่ะเออนั่นหักท้องลงเลยมันจะออกรถทางอื่นน่ะ หักเงียงลงหั่นน่ะ โอ้ยบ่ได้ดอกนะ ยังเธอเป็นพี่น้องปลาขาวกับปลากระเดิดค่ะติดมาอีกสองค่ะ หลายแล้วตอนนี้เนาะ
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เพิ่นก็ใส่หลายๆเพิ่นน่ะเพิ่นค่อยสิได้ฮอด4-5 โลปานนั้น แต่ว่าถือมือปลามาเป็นกลุ่มกะมือหมานเนาะเพิ่นก็เอิ้นมีมือหมานมือบ่หมาน มือหมานก็โหพี่น้อง กลุ่มเดียวกะ เต็มทุกหูแล้วคันมันมาติดน่ะ ยามแล้วบ่น่ะ ตีเนาะมันตีจ้ะนะ ยามไปเรื่อยๆค่ะโอ้โหติดอีกแล้วพี่น้อง ปลาสูตรบันนะเธอ
สูตรงาม
เนาะปลาสูตรใส่นี่ก็งามเนี่ย เฮ้กำลังสวย พี่น้องที่เพิ่นสั่งเข้ามาเด้อค่ะปลาแดดเดียวนะคะแล้วเสริมกับอันส่งให้เป็นระยะระยะไปรถเด้อค่ะเพราะว่าปลามันได้บ่หลายเพราะไปเป็นปลาแห้งมันแห้งหน่อยเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ค่ะกระทรงแต่ว่าแซ่บดีอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นสั่งไปก็ได้บางทีก็อันเฮาตากสองแดดแต่ว่ามันปลามันค่ะปลายามนี้มันเป็นปลาแซ่บเนาะมันก็ยังว่ามีมันมีหยังอยู่ ตากธรรมชาติอีกเด้อค่ะบ่ได้อบบ่ได้หยังอีกพี่น้อง พยายามไปอีกกันค่ะ เหมือนละค่ะตอน2 เซนเนาะเธอเนาะ
เอาเส้นไปครับ
2 เซนครึ่งเหมือนละ หมดแล้วนี่ผลงานตอนแรกค่ะเด้พี่น้องผลงานตอนแรกค่ะ นี่ไปค่ะไปเนี่ยเรื่องมองไงแล้วค่ะตอนใหญ่แล้วพี่น้องตอนใหญ่ก็สิติดแต่นั่นแน่แต่ว่าคันใดก็ได้ปลางาม เร็วขึ้นเนี่ยค่ะตอนใหญ่สั้นนะบอกว่าสั้นน้ำสั่นเพิ่นก็สั้นน้ำสะดอก หยิบตั้งเถิงอ่ะนะเธอ หยิบตั้งเถิงสั้นขี้ฝุ่นออกเป็นน้ำตาขี้ไข่ลงมา ว่าขี้ไข่ โอ้โหเฮ้ยเห็นบ้านน่ะ <laughs> นั่นเห็นบ่แต่ปานนั้นยังไม่เห็นป่าอยู่ค่ะติดแล้วพี่น้องมึงดูค่ะ ติดป่าแล้ว ติดป่าแล้ว
มันกว่าเอาดิ มันกว่าเอา
มันเป็นน้ำเพิ่นไล่วังหันพุ่นนี่เนาะ เพิ่นไล่เฮากับพลอยได้ ผลไปนำที่เธอ
ปลาติดกัน
มาติดแล้วบ่ โอ้เพิ่นใส่อันนั้นเด้อันนั้น
ใช่ช่วงเลี้ยงกันบ่
ปลายังเธอ
ปลากระเดือด
ปลากระเดิดเนาะ นี่หยังตรงเลงตรงเลงอยู่นี่ บ่แม่นบักหอยป่ะเธอ เอาบักหอยล้นแล้ว ฉันก็ว่าเห็นบักหอยว่าหั่น อันนี้ก็จะห่างแน่เพราะมันเป็นหมองห่างค่ะ อันใดมันก็ได้ตัวใหญ่ หอยอีหลีบัดนี่ นี่พี่น้อง ขึ้นเรือเลยหนึ่งสองนั่นป้องกันไว้ก่อน ค่ะงามนี่เนาะหัวจะติดตัวน่ะเถอะมันจะเป็นน้ำเป็นไรว่างั้นเนาะ อยากเบิ่งเพิ่นยามนี่เบิ่งดูมองเพิ่นน่ะ
งาม
งามเนาะเด้ปลาสูตรรุ่นนี้สิงามพี่น้อง ปลาสูตร3 เซน4 เซนเนี่ยมันงาม ปลาสูตรที่ห้อยให้ลูกสิ้นมื้อนั่นน่ะค่ะแซ่บเป็นปลาเนื้อแซ่บจิกเหงือกไว้เลย เสนอให้หลุดมือ ไป มาติดอีกแล้วพี่น้อง ปลากา ปลากา เอามองก็ฝู ลูกมันหน่อยปะเธอ ลูกหน่อยวะ
ต้องใส่มองตื่นนี่
มองดักเอาคือเข้าไปดักกันวะ
แม่น
มองเพิ่นจากเซนน่ะเพิ่นก็ใส่เลิกแท้เนาะ มันเป็นหาเซนคือของพ่อเพิ่นวะ
มัน6 เกียร
มา
6 เซน
เพิ่นลาปลานินบ่นี่ ปลานินปลาไหนปลาปากไง นั่นนี่เธอปลา ปลากาบ่น่ะ
กา
กาลายไหม กาลายไหมพี่น้อง ได้หลายแล้วล่ะเนาะเธอเนาะ
ได้อยู่พอได้
ปิ้ง ไปแพ้ละมันพอกระเทินเด้ ไปแพ้ไว้ ไปเถอะ ได้อีกแล้วพี่น้องปลา ใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ถ้าก็ติดอ่ะ
บ่า มันจะติดจังว่าปลาน่ะ ปลามันหากินยามมื้อเช้าป่ะเธอ บายพี่น้อง ตอนหนึ่งอีกละเอาสามตอนตอนสนามองเขาน่ะเนาะ ตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้พี่น้อง ได้สองตอนแล้วค่ะ เบิ่งตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ติดแล้วพี่น้องอย่าปลดค่ะมาดูค่ะ ติดแล้วพุ่นนะปลางาม
ปลาอย่างเธอ
ปลาขาวยี่ไถนี่พุ่นนะ สวยนี่ปีนี้ปลาสิใหญ่อยู่เด้อนี่ค่ะเพราะว่าอันน้ำมันอยู่โดนค่ะอย่างนี้ดำปลดเนาะค่ะ งามนี่เนาะเธอเนาะ
งาม
ยังได้หลายๆนี่นะใส่นี่
สดๆอยู่ตัวนี้
ทั้งมาล่ะ4 เซนมันก็สิได้แตะรุ่นนี่แหละ บางน้ำขึ้นน่ะนะเห็นไหมพอจื้อแล้วไปเฮ็ดน่ะ ได้หลายกระดอกเกลือมีแตะรุ่นนี่มอง4 เซน
เราคนนี้ไม่นะ
เพราะนั้นรู้จากหมองเนาะมันไปน้ำบุ้งนะพี่น้อง พุ่นต้องพายเรือออกไปไกลอีกเติบ ไกลเติบ เพิ่นเป็นเจ้าของที่นั่นล่ะ ว่าเพิ่นอาชีพเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นรู้ทุกหมอง นี่เขาบ่อยากไปไกลเขาก็มาใส่น้ำบุ้งค่ะ
เขามีเครื่องก็เพิ่น
พอได้กิน
เครื่องเนี่ย
เออเพิ่นใส่เรือเครื่องนี่เนาะเธอเนาะ
เรือเครื่องเขามีเรือเครื่อง
<laughs> เอาพายไปไกลบ่ได้ดอก
ไปไกลบ่ได้เมื่อยครับ
แล้วไป งามเนาะ มันจะได้ตัวหนึ่งได้เนี่ยตอนนี้แม่นบ่
เนี่ยครับปวดหญ้าครับ ติดหญ้าหลาย
ติดหญ้าค่ะ จนจะสุดแล้วค่ะ ตอนนี้ มันเป็นมองห้างเนาะ นี่ในหูดำมาติดแล้วค่ะป้อมเบี้ยวสันแล้วว่า ติดอีหลีแล้วพี่น้องมึงดูค่ะถ้าเบิ้งป่ายัง นี่ ตรงนี้ล่ะ
เหนียว
เออติดบ่ หอย
ปลา
เด้ปลานะ เออได้เยอะดอกเอา หอยงามงามสิได้ลาบแล้วตัวน่ะเธอ เบิ่งในป่าอยู่ดอกค่ะ หมดแล้วเนาะ รถติดอยู่หม้องสุดท้ายป่ะวะ ปกติเมื่อวานนี้เขาได้อยู่หม้องสุดท้าย เดี๋ยวเพิ่นกู้แล้วเธอ เพิ่นกู้แล้ว ปลาหยังเธอ ปลาอีหยัง
ปลาขาวป่ะ
ขาวอีหลีโอ้งามนี่ นี่ล่ะคัน4 เซนน่ะมันได้ปลางาม แมวดำปลดกันค่ะคุณนะเห็นปะเนาะงามนี่ ได้2ตัวปลา4 เซน
ทำเส้นได้อีก
ขาวเก๋มันตอนน่ะ
เขาเจอหรือเขา ปลาปากปะ
จังว่า ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนไม่ธรรมชาติ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็มาไล่เอาค่ะ ไล่เพิ่นยามตรงนี้เสร็จแล้วเพิ่นก็ไปไล่ตรงอื่นกักไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ฝั่งสวยเพิ่นก็หลายอยู่ค่ะ ผู้เพิ่นมาไล่เอา อันมีเวลาก็พอมาไล่เล่นอยู่ค่ะจะพาไปไล่น้ำของอยู่หม่องไปนะที่เฮาไปยกสะดุ้งหั่นพี่น้องปลาคือสิหลายดี หมดแล้วพี่น้อง ได้นี่แหละค่ะผลงานเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสรุปทั้งๆอีกเนาะค่ะ ไปค่ะไปเนี่ยพี่น้องหมด3ตอนแล้วค่ะ
เฮ็ดหยังเธอ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องขอดเกล็ดปลาไปไว้น้ำค่ะ นางถ่าได้หูดำไหลมองสุดๆก็เลยนางขอดเกล็ดนี่เอาไม้นี่แหละค่ะขอดเกล็ด งามงามเกล็ดมันสิแห้ง เนี่ยอยากได้หลายๆนี่ไปขาวเกล็ดงาม ไปค่ะไปเนี่ยพี่น้องเมื่อละเมื่อนี้ผลงานเท่ากันทีละเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งทั้งถึงปุ่นละค่ะ
ไปครับ
มาพี่น้องถึงฟังละค่ะ ล็อกเรือไปก่อนค่ะ ล็อกเส้กับต้นไม้พุ่นบ่เถอะ ต้นถึงบ่ จะลืมเอาหอยนี่แล้วลืม ได้หอยหลายเติบอยู่ค่ะ ไป จอดกันค่ะขึ้นเรือกันเด้อค่ะ มาอยากมาใส่เรามักค่ะเราอยากมาเนาะให้เราคนไปกันค่ะ
พี่น้องคุณ เก็บหอยครับหอยพอได้อยู่ครับ
พ่อหัวหลายแต่เด้อ ถ้าจะเห็นหอยหมดบ่ล่ะนี่น้ำเขาหลายแล้ว
ใหญ่ปะเถอะ หลายอยู่ดิเห็นว่า
หลายอยู่ มันจมอยู่ในเรือนี่ น้ำกับเขาเรือ
ไป
เอาเมืองสินะค่ะ ว่าได้กินเขาก็ไปเลี้ยงปล่อยไว้
ไปครับโอ้ได้หลายอยู่ครับ
นี่ล่ะ
นี่
ปลาเขาค่ะมื้อนี้นะพี่น้อง
พอได้อยู่ครับนี่
ได้อยู่ค่ะเสริมขอดเก็ตไว้พร้อมละ
ปลางาม
แล้วก็บักหอยค่ะหอยเอาใส่วีดอก ก่อน หอยเอาเลย
ไปครับ
ไว้ไว้นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเฉิ่มกสิขอไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะหาพี่น้องมาเบิ่งผลงานเขาใส่หมองไว้มื้อวานนี้เนาะค่ะรอบนี้ก็มายามกับพอได้อยู่เนาะเถอะเนาะ
ได้อยู่ครับ
จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวนั้นสวัสดีครับ
พี่เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ